คู่ปรับของบารี่ที่แฟนๆชาวญี่ปุ่นขนานนามว่าเขาคือวิกตอรีมใน part ของฟาอุโด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับพูดถึงบทตัวประกอบในของอนิเมะมาก็เยอะแล้วเนาะวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวที่มีบทตึงๆหนาๆกันบ้างนะครับนั่นก็คือคีสกับเบรุนผู้นี้นี่เองครับผมซึ่งปีศาจกับเจ้าของหนังสือคู่นี้นะครับก็อาจจะเคยมีแตะๆไว้ตอนที่พูดถึงบูสไรไปแล้วบ้างว่าพวกเขามีบทบาทการต่อสู้กับพวกแคนโจเม่ฟอโกเร่คิโยมาโระแล้วก็กัชอะไรพวกนี้เนาะโดยที่ว่าบทบาทของเขาไม่ได้จบแค่นั้นครับผมมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรพวกนี้ที่ค่อนข้างเยอะแยะแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยมีการขนานนามด้วยตัวเองเลยนะครับว่าเขาเป็นคู่ปรับของบารี่แต่ด้วยนิสัยของเขาที่มันออกจะติงตองนิดนึงนะครับเขาจะเป็นปีศาจที่เก่งแต่มีความติงตองมีความแบบติดเล่นอยู่ในเวลาการต่อสู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นที่พูดถึงตัวปีศาจตัวนี้แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเอกฉันท์ก็คือว่าปีศาจตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นวิกตอรีมที่อยู่ใน part ของฟาอุโดเลยครับคือถ้าเกิดว่าใครรู้จักวิกตอรีมเนาะก็คือโผล่มาใน part ของปีศาจพันปีไอตัวนั้นน่ะคิโยมาโระก็เคยพูดไว้ว่าไอเนี่ยมันปัญญาอ่อนแต่แม่งเก่งว่ะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งคีสเนี่ยออกทรงนั้นนะครับคือแบบจะต่อติงต้องหน่อยนึงระหว่างต่อสู้แม่งก็บรรเลงเพลง Ode to Joy ของบีโธเฟนอะไรเงี้ยเนาะแล้วเวลาต่อสู้นะครับต้องบอกเลยว่าความตึงในฐานะความแข็งแกร่งก็มีนะครับแล้วก็ความตึงที่แบบว่าเฮ้ยศึกการใช้สมองของเขาก็ดีงามนะคือแบบว่ามองแผนของพวกศัตรูอะไรพวกนี้ออกได้ค่อนข้างดีครับซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นที่ผมรู้สึกว่าปีศาจตัวนี้มีมิติที่ค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็จะมาเจาะกันเลยโดยผมก็จะไม่ลืมเกี่ยวกับเรื่องของการเอาบทบาทใน part ของมังงะมาพูดคุยด้วยเนาะว่าเขามีบทที่ก็ตึงในสไตล์ของมังงะได้อีกทีหนึ่งครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักคีสกันในแต่ละมิติกันได้เลยครับผมหัวข้อก็ใส่ไว้ในแต่ละ chapter แล้วนะครับกดดูกันได้ตามสะดวกเลยเนาะก่อนอื่นเลยนะครับต้องมารู้จักกับคีสปีศาจตัวนี้ก่อนนะครับคีสเนี่ยเป็นปีศาจที่ไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกระบุเรื่องของอายุแต่เป็นปีศาจใน part ของฟาอุโดตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะคาดเดาอายุของเขาได้ง่ายครับผมเพราะว่าเขาเป็นคู่ปรับของบารี่ในเชิงที่ว่าเรียนมาด้วยกันเติบโตมาด้วยกันแล้วก็คีสจะมีการมองบารี่ว่าเป็นคู่แข่งนะแล้วก็เรียนด้วยกันไปด้วยกันมาข้อสรุปเดียวเลยก็คือถ้าเกิดว่าคีสไม่มีเรื่องของการที่ว่าเรียนข้ามชั้นอะไรพวกนี้นะครับก็เท่ากับว่าเขาจะอายุเท่ากับบารี่ซึ่งบารี่ก็จะมีการเปิดเผยอายุไว้ว่าอยู่ที่17ปีนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นแล้วดูจากทรงของคีสถ้าเกิดว่ามองในมุมของพวกเด็กปีศาจที่ร่วมศึกชิงตำแหน่งราชาครั้งนี้เนาะเขาก็ถือว่าอยู่ในหมวดของความเป็นผู้ใหญ่ได้จะไม่เหมือนกับกัชจะไม่เหมือนกับพวกทีโอเนาะที่ว่ายังดูมีความเป็นเด็กอะไรพวกนี้ซึ่งการที่เขาอ้างตัวเองว่าเป็นคู่ปรับของบารี่นะครับก็จะมีบทบาทที่สื่อให้เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมอย่างหนึ่งก็คือว่าคีสเนี่ยเขาแอบมีมุมแบบว่าเฮ้ยก็ชื่นชมบารี่อยู่เหมือนกันนะว่ามึงเก่งแต่กูก็เก่งไม่แพ้มึงนะก็จะมองบารี่ว่าเป็นคู่แข่งแต่บทบาทที่สื่อให้เราเห็นตรงนี้นะครับ มันก็จะบ่งบอกได้ว่าบารี่ไม่ค่อยมองคีสว่าเป็นคู่แข่งสักเท่าไหร่นะครับประมาณว่าคีสเนี่ยเขาคิดเองคนเดียวนะครับว่ามึงกับกูเนี่ยฝีมือน่าจะพอๆกันไงเพราะฉะนั้นมึงเป็นคู่แข่งกูแล้วเราก็เป็นคู่แข่งกันแต่ว่าอย่างที่บอกบารี่เขาไม่ได้คิดอะไรที่มันลึกซึ้งขนาดนั้นครับเขาก็จะมีแนวคิดมุมของการต่อสู้อะไรพวกนี้ที่มันแตกต่างกันออกไปอีกทีนึงเนาะแต่ว่าคีสเขาคิดไปเองข้างเดียวแบบนี้แล้วบทบาทของพวกเขามันก็ต้องชูมาได้ว่าพวกเขาจะได้มีการต่อสู้กันทั้งใน part ของอนิเมะแล้วก็ของมังงะทีนี้ก็พูดถึงตัวเจ้าของหนังสือบ้างอย่างนี้นะครับเจ้าของหนังสือของคีสมีชื่อว่าเบรุนนะครับซึ่งเบรุนเนี่ยก็ไม่ได้เห็นว่าเขาเป็นคนสัญชาติอะไรอายุเท่าไหร่แต่ว่าพอมีอาชีพบอกได้บ้างว่าเขาเป็นผู้กำกับหนังครับผมไอความเป็นผู้กำกับหนังตัวนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยเหมือนกับว่ามีความสามารถในการมองภาพรวมการต่อสู้ได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็คือเอามาประยุกต์ได้แต่ทีนี้ไอสิ่งหนึ่งที่เป็นผู้กำกับแล้วแม่งเอามาประยุกต์ในการต่อสู้แล้วก็ทำให้คีสเนี่ยเกิดอาการช็อต feel หลายรอบก็คือเวลาจะร่ายมนต์ปุ๊บนะครับเบรุนอาจจะมีการพูดว่า action นะครับผมซึ่ง action มันไม่ใช่ชื่อมนต์นะจ้าตัวเธอเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคีสเองก็จะเสียจังหวะในการที่แบบว่าเฮ้ยกะโจมตีด้วยรูปแบบนี้แล้วพอมึงสั่ง action มาปุ๊บกูก็ต้องด้นสดด้วยการใช้การโจมตีธรรมดาของกูไปอะไรแบบนี้นะครับโดย2คนนี้นะครับในอนิเมะรู้สึกว่าจะมีบทบาทการได้พบเจอของพวกเขานะครับก็คือว่าคีสเนี่ยเขามาที่โลกมนุษย์แล้วก็ได้ไปทำงานที่ร้านอีโมเตนอันนึงซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่อยู่ในกรุงบอนของประเทศเยอรมันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้อาจจะแซมๆได้ไหมว่าเบรุนเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนเยอรมันก็ได้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยตอนที่พวกเขาได้มาเจอกันตรงนี้นะครับมันก็เป็นการพบกันแห่งโชคชะตาแล้วทีนี้ไอเบรุนเนี่ยก็ชอบอีโมเตนมากๆแล้วก็ได้รู้ว่าคีสเนี่ยแม่งชอบบทเพลงของเบโธเฟนนะก็เลยได้มาเป็นคู่หูร่วมเดินทางกันไปนะครับแล้ว2คนนี้ที่ร่วมเดินทางกันมาเนาะก็มาร่วมมือกับลีโอที่ต้องการจะปลดผนึกฟาอุโดออกมานะครับโดยคีสแสดงจุดประสงค์ชัดเจนนะครับว่าเขาต้องการที่จะชิงพลังของฟาอุโดมาแต่เขามีการพูดตรงนี้ให้ลีโอได้ยินเยอะขนาดนั้นไหมก็ไม่ครับผมแต่ผมก็พูดมาตลอดนะครับว่าลีโอเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาก็มองพวกนี้แค่เป็นพันธมิตรที่จะเอามาร่วมปลดผนึกฟาอุโดก็เท่านั้นเลยครับส่วนคีสเองเนี่ยก็อาจจะแสดงท่าทีว่าเฮ้ยเชื่อฟังคำสั่งลีโอนะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเคร่งครัดอะไรขนาดนั้นนะครับลีโอเองก็จะมีมุมยอมคีสนี่แหละว่าเฮ้ยมันเป็นปีศาจที่ร่วมปลดผนึกฟาอุโดได้นะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้อะไรกับมันมากแล้วมันก็ไม่ได้ทำตัวเป็นพิษเป็นภัยอะไรขนาดนั้นด้วยณเวลาที่ก่อนเปิดผนึกฟาอุโดนะครับซึ่งก่อนหน้าที่เขาจะมาร่วมมือกับลีโอเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นว่าเฮ้ยเขามีอดีตอะไรพวกนี้มากมายขนาดนั้นแล้วก็ได้เจอกับบารี่อะไรขนาดไหนไหมเนาะแต่จากการต่อสู้ที่ได้เห็นว่ามาสู้กับกัชคิโยมาโร่ฟอร์โกเร่แล้วก็แคนโจเม่นะครับต้องบอกเลยว่า2คนนี้มันจะมีขัดกันแค่เรื่องเดียวที่ผมบอกไปตอนต้นว่าไอ้เบรุนเนี่ยชอบเผลอสั่งว่า action ในการต่อสู้แต่ถ้าพูดถึงในมุมการต่อสู้ร่วมมือกันแล้วเนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการประสานกันได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งคีสเองเนี่ยก็จะมีความสามารถในการโจมตีระยะไกลด้วยแขนของเขาที่มีลักษณะเป็นสปริงนะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถพลิกแพลงการต่อสู้ได้แล้วเบรุนเองก็จะค่อนข้างสบายใจว่าไอ้คีสเนี่ยสามารถปกป้องเขาได้เวลาถ้าศัตรูบุกเข้ามาปุ๊บก็สามารถใช้หมัดสปริงที่เป็นจุดเด่นตรงนี้นะครับในการที่จะเล่นงานปีศาจที่เข้าไปชิดตัวเบรุนได้อันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าเจ้าของหนังสือกับปีศาจคู่นี้นะครับว่าเขามี combination ในการที่จะเล่นนู่นเล่นนี่ด้วยกันอะไรยังไงบ้างทีนี้นะครับในส่วนของมนต์ของคีสนะครับผมมนต์ของคีสเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นปีศาจใน part ของฟาอุโดนะครับอาจจะไม่ได้มีข้อมูลระบุไปถึง fanbook ว่าเขาเป็นปีศาจธาตุอะไรเนาะแต่ว่า รูปแบบการโจมตีของเขาเขาจะค่อนข้างใช้มนต์ที่มีลักษณะเป็นลำแสงเลเซอร์แบบอาจจะออกแนวเลเซอร์สั้นๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วผมให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอพูดถึงมนต์แต่ละบทแต่ละบทผมอาจจะมีแทรกๆไปบ้างนะแต่ว่าอันเนี้ยสันนิษฐานไว้เบื้องต้นว่าไอการที่เขาบอกว่าเป็นคู่ปรับของบารี่มีอิทธิพลตรงนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่ว่ามนต์หลายๆบทผมมีความรู้สึกว่ามันคล้ายกับมนต์ของบารี่ครับผมอาจจะไม่ได้เจาะทุกมนต์นะครับแต่ว่ามนต์บทไหนเป็นข้อสังเกตจ๋าๆเดี๋ยวผมจะ remark ไว้ให้กันแล้วกันเนาะมนต์บทแรกของคีสเลยนะครับจะมีชื่อว่ากันสกินิสครับกันสกินิสนะครับเป็นมนต์ที่ยิงลำแสงโจมตีเป็นลักษณะแบบคล้ายๆปืนกลอย่างนี้เนาะซึ่งไอ้มนต์บทนี้นะครับมันเป็นมนต์ที่ขึ้นมาอันแรกแต่ผมเชื่อว่ามีมนต์พื้นฐานที่ชื่อว่ากินิสเฉยๆครับผมเพียงแต่ว่ากินิสเฉยๆเนี่ยไอ้คีสมันไม่ได้ใช้ให้เราเห็นนะครับซึ่งอันนี้เป็นมนต์พื้นฐานที่ปีศาจทุกตัวควรมีเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานว่าทำไมคีสไม่มีการใช้มนต์กินิสให้เราเห็นอาจจะเป็นเพราะว่าไปโผล่ช่วงท้ายเรื่องแล้วนะครับมนต์พื้นฐานก็ไม่ต้องใช้แล้วมั่งอะไรประมาณนี้แล้วมนต์บทต่อมากีกาโนกินิสครับผมกีกาโนกินิสเป็นมนต์ที่ยิงลำแสงที่มีลักษณะคล้ายลูกศรขนาดใหญ่โจมตีใส่ศัตรูนะครับตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าตัวของบารี่ก็มีมนต์กีกาโนโซนิสของเขาด้วยแล้วมนต์บทต่อมาครับผมอาร์มกากินิสครับอาร์มกากินิสนะครับจะเป็นมนต์ของการเสริมพลังไปที่แขนของคีสนะครับซึ่งมนต์ที่เสริมพลังไปที่แขนนี้นะครับจะทำให้เหมือนมีคลื่นพลังแสงโอบไว้ที่แขนของเขาซึ่งแขนปกติเนี่ยโจมตีก็แรงพอแล้วนะแต่ว่าพอใส่อาร์มกากินิสอันนี้เข้าไปนะครับก็จะมีอำนาจในการโจมตีที่รุนแรงแล้วก็มีอำนาจทะลุทะลวงสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและมนต์บทต่อมาโกกากินิสครับโกกากินิสนะครับก็จะเป็นการโอบพลังของเขาไปที่ส่วนทั้งร่างกายนะครับเมื่อกี้อาร์มโอบแค่แขนคราวนี้คือโกโอบทั้งตัวเลยครับผมหลังจากนั้นเขาก็จะมีการม้วนตัวของเขาเพื่อพุ่งเข้าโจมตีศัตรูซึ่งมนต์การม้วนตัวอันนี้พุ่งเข้าโจมตีนะครับมันก็จะไปคล้ายกับกาวโซนิสของบารี่เนาะเพียงแต่ว่ากาวโซนิสของบารี่มันไม่ได้มีโกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคาดการณ์ได้ว่าโกเนี่ยจะเป็นมนต์ระดับเหนือกว่าไปอีกทีหนึ่งครับผมทีนี้มนต์บทต่อมาดอลกินิสครับผมดอลกินิสนะครับผมจะเป็นการเอาพลังแสงของตัวคีสที่อยู่ที่มือขวาสร้างขึ้นมาเป็นรูปของสว่านแล้วก็พุ่งเข้าโจมตีศัตรูนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็ไปคล้ายกับดอลโซนิสของบารี่อีกแล้วครับผมอันนั้นก็เป็นแบบแนวสว่านพลังเกลียวของบารี่อีกทีหนึ่งนะและมนต์บทต่อมาบากัสกินิสกันครับจะเป็นมนต์ที่ยิงพลังลำแสงออกสู่รอบด้านซึ่งลำแสงรูปเส้นอันนี้นะครับกว่า 20 นัดเนาะก็จะมีการพุ่งเข้าโจมตีกระแทกไปกระแทกมารอบด้านซึ่งมันสามารถที่จะสะท้อนกับพวกกำแพงสะท้อนกับเพดานได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเป็นการโจมตีที่อันตรายมากๆนะครับถ้าหลบไม่ดีป้องกันไม่ดีก็อาจจะโดนเผาหนังสือกันได้ง่ายๆเลยเนาะแล้วมนต์บทต่อมาคีรอนกินิสครับผมคีรอนกินิสเป็นมนต์ที่คีสจะใช้พลังลำแสงของเขาที่มีลักษณะเป็นเส้นพุ่งเข้าโจมตีซึ่งดูจากส่วนปลายแล้วมันก็ดูเหมือนกับมีความเป็นดวงดาวอะไรประมาณนี้เนาะก็มีรูปลักษณ์ในการโจมตีระยะไกลระยะกลางได้ค่อนข้างดีเลยครับแล้วมนต์บทต่อมาดีโอกากินิสดอนครับดีโอกากินิสดอนก็เป็นมนต์ระดับดีโอกาของคีสนะครับเป็นมนต์สุดยอดของเขาแล้วนั่นแหละเป็นการสร้างลำแสงที่มีขนาดใหญ่ออกแนวคล้ายๆกีกาโนกินิสแล้วก็ มีจำนวนการโจมตีที่ก็เยอะกว่านะครับความรุนแรงก็นั่นแหละสามารถที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะปลดผนึกฟาอูโดได้ซึ่งอันนี้ก็คือสามารถพอจะเปรียบเทียบกับบารี่ได้อย่างชัดเจนนั่นแหละครับเพราะว่าบารี่เองก็เป็นปีศาจที่มีมนต์ระดับดีโอกาด้วยนะครับเพียงแต่ว่าบารี่เนี่ยในความเป็นเพื่อนกับกัสเนาะเขาก็จะไปถึงมนต์ระดับชินได้นะครับโดยการร่ายผ่านหนังสือสีทองกันแต่ว่าตัวคีสก็ไม่ได้มีมนต์ถึงระดับชินขนาดนั้นครับแล้วดีโอกากินิสดอนอันนี้ของคีสผมมีข้อมูลเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงครับผมมีคนไปถามอาจารย์ไรกุมาโกโตะนะครับว่าพลังของดีโอกากินิสดอนอันนี้ของคีสเนี่ยในช่วงการต่อสู้ที่เขาได้รับพลังจากฟาอูโดแล้วเนี่ยความรุนแรงของเขามันมากขึ้นขนาดไหนอาจารย์เขาตอบมาว่าตอนที่ใช้ดีโอกากินิสดอนในการที่จะปลดผนึกฟาอูโดนะและหลังจากที่เซออนมายึดฟาอูโดได้เสร็จแล้วคีสเขามีการใช้มนต์บทนี้นะครับเขาบอกว่าความรุนแรงของมนต์บทนี้หลังจากได้รับพลังของฟาอูโดมาแล้วเนี่ยมันแรงกว่าปกติได้ถึง3เท่าเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใน part ของมังงะที่ได้มีการต่อสู้กับบารี่นะครับมนต์บทนี้ก็เข้าปะทะกับบารี่ได้แบบว่าโคตรตึงมือเลยนั่นเองนะซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องมนต์นะครับผมต่อมาจะพูดถึงบทบาทของในอนิเมะกันบ้างนะครับบทบาทของในอนิเมะหรือในมังงะก็ได้นะครับ part นี้จะคล้ายกันอยู่ก็คือมาต่อสู้กับกัชคิโยมาโระฟอร์โกเร่แล้วก็เคนโจเม่พร้อมๆกันครับโดยตอนนั้นเนี่ยตัวของคีสเขาก็จะมีพันธมิตรเป็นบูซาไรแล้วก็คาสนั่นเองนะครับที่เข้ามาร่วมต่อสู้ด้วยโดยที่ว่าตอนนั้นน่ะตัวของคีสใช้คำว่าเป็นตัวหลักในการต่อสู้ก็ได้เลยครับแล้วก็บูซาไรจะคอย support คีสอีกทีนึงเวลาที่แบบว่าอีกฝ่ายนึงจะลอบโจมตีนู่นนี่นั่นเนาะแล้วทีนี้นะครับตัวของคีสเองก็ดูแล้วจะมีอำนาจในการที่จะสั่งการทั้งคาสแล้วก็บูซาไรได้แต่ก็อาจจะไม่เชิงเป็นหัวหน้าขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าก็อาจจะสื่อได้ว่าความชำนาญการต่อสู้ที่ก็มีเยอะกว่านะครับทำให้คีสเขาก็ lead ตรงนี้ได้เหมือนกันแล้วทีนี้ในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าคีสเป็นตัวที่ทำให้แคนโจเม่เกิดความหวาดกลัวแบบขั้นสุดเลยนะเพราะว่าการโจมตีเบื้องต้นของเขาก็สามารถที่จะเล่นงานฟอร์โกเร่ได้เยอะฟอร์โกเร่ก็คือบาดเจ็บเจียนตายแล้วนะครับทำให้แคนโจเม่ต้องพาฟอร์โกเร่หลบไปก่อนแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความแข็งแกร่งที่คีสเขามีการ present ว่าเขาเนี่ยนะเป็นคู่ปรับของปีศาจที่ชื่อบารี่เชียวนะและทีนี้พอกัสกับคิโยมาโร่ได้ยินอย่างนี้ปุ๊บยังไงล่ะครับผมเคยสู้กับบารี่มาแล้วแล้วบารี่นั่นกระทืบพวกเราจนพ่ายแพ้ราบคาบและถ้าไอ้ตัวนี้มันบอกว่ามันเป็นคู่ปรับของบารี่แล้วก็แม่งต้องเก่งแน่ๆซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมแล้วทีนี้การต่อสู้อย่างนี้แหละครับที่แคนโจเม่ก็สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งเนาะว่าคีสแม่งเก่งจริงอย่างนี้จะให้พวกคิโยมาโร่ต่อสู้เดี่ยวๆก็ไม่ได้ก็เลยอาสากลับเข้าไปช่วยคิโยมาโร่กับกัชในการต่อสู้กับพวกคีสเนาะแล้วฟอร์โกเร่เองก็ค่อยๆตามกลับมาด้วยความเป็นห่วงนั่นแหละว่าแคนโจเม่จะเป็นอะไรไปหรือเปล่าแล้วก็กำเนิดเป็นมนต์บทใหม่เพื่อมาพลิกเกมนะครับถ้าไม่มีมนต์บทใหม่ของแคนโจเม่บอกได้เลยว่าแพ้คีสราบคาบแน่นอนเนาะซึ่งคีสเองก็โดนมนต์บทใหม่ดีมากรุกของแคนโจเม่เข้าเล่นงานซะเยอะนะครับแล้วทีนี้เนี่ยการต่อสู้ครั้งนั้นคีสก็จะใช้สมองค่อนข้างเยอะนะครับในการวิเคราะห์การโจมตีหรือกระทั่งพวกแผนการของคิโยมาโร่ครับผมความน่ากลัวก็คือว่าอย่างการใช้ซาเกิลเซมเนาะที่เป็นการโจมตีออกแนวลูกโซ่ได้อย่างเงี้ยนะครับแม้ว่าเห็นการโจมตีที่ใส่บูสไลไปแป๊บๆเขาก็รู้แล้วว่าเฮ้ยซาเกิลเซมมันสามารถใช้ในการแบบเป็นพลังลูกโซ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงที่แบบคิโยมาโร่จะใช้บาโอซาเกลกาอย่างเงี้ยตัวของคีสก็ไปยืนอยู่คนละฝั่งกับบูสไลไว้เพียงแต่ว่าแคนโจเม่ตอนนั้นสามารถที่จะลอบโผล่มาขว้างคีสไปอยู่ในระยะการโจมตีของบูสไลพอดีครับผมก็เลยใช้บาโอซาเกลกาโจมตีในลักษณะของลูกโซ่ได้ซึ่งการโจมตีครั้งนี้นะครับผมบาโอซาเกลกาก็รุนแรงมากพอที่จะเผาหนังสือของบูซาไรไปได้เนาะแต่ว่า คีสยังสามารถรอดจากการต่อสู้ครั้งนี้ไปได้ครับผมซึ่งตอนที่ต่อสู้กันนะครับตอนนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเบรุนก็ถือว่าใช้พลังใจไปเยอะจากการติดเล่นของคีสนะครับคือพลังใจหายไปหมดจนไม่เหลือพลังใช้มนต์ระดับดีโอกาแล้วใช่ไหมก็เลยฝากไว้ให้กับบูซาไรนั่นแหละครับบูซาไรก็เลยใช้มนต์ดีโอกาเดี่ยวๆฟาดไปแล้วทีนี้ก็โดนสวนกลับจนพ่ายแพ้ส่วนเบรุนตอนเนี้ยพลังใจเกลี้ยงแล้วจริงๆครับผมแม้ว่าคีสจะสามารถรอดจากการโจมตีครั้งนั้นมาได้ก็ทำให้พวกคิโยมาโระไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อได้เหมือนกันครับผมเรียกว่าเหมือนเป็นการเสมอกันจากศึกนี้ก็ได้แล้วคีสที่มันแบบว่าเอ้ยแอบเขินๆนิดนึงว่ากำจัดพวกแกไม่ได้ว่ะหันไปบอกกับเจ้าของหนังสือของตัวเองนะครับว่าฉันอ่ะอยากกินอีโมเตนซะแล้วล่ะอีโมเตนก็คือมันชุบแป้งทอดนะที่เป็นจุดเริ่มต้นความสนิทของ2คนนี้นะครับคิโยมาโระที่เหมือนกับว่านอนอยู่ตรงนั้นแล้วก็เฮ้ยเราไม่สามารถเผด็จศึกมันได้ว่ามันจะเอายังไงดีซึ่งขณะที่คิโยมาโระกังวลตรงนี้อยู่นะครับอย่างที่บอกไอ้คีสเนี่ยมันก็บอกว่าอยากกินอีโมเตนซึ่งตัวนี้ผมชอบมากดูหน้าคิโยมาโระครับผม <laughs> นะ แล้วทีนี้การต่อสู้ครั้งนี้ก็จบไปโดยที่ว่าโอเคก็รอดมาได้แล้วและทีนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงการปลดผนึกฟาอุโดที่ว่าคีสก็มาร่วมไร่มนต์กันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ก็จะเป็นบทแยกแล้วล่ะครับว่าบทบาทของคีสจะมีความแตกต่างกันของ part มังงะกับของอนิเมะอย่างไรโดยใน part ของอนิเมะก่อนเนาะก็คือมาในช่วงตอน144ครับผมซึ่งในช่วง144ที่เขาเริ่มจะได้มีบทบาทการต่อสู้จริงๆจังๆอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าโอเคหลังปลดผนึกฟาอุโดได้แล้วนะกะว่าจะชิงพลังของฟาอุโดซะหน่อยแต่ลีโอมันไม่ยอมให้เข้าถึงตัวเลยก็เลยต้องตามน้ำแบบว่าเชื่อฟังคำสั่งลีโอไปก่อนนะครับแล้วก็ได้ไปอยู่ในห้องห้องหนึ่งเพื่อที่จะรองรับศัตรูที่จะบุกเข้ามานั่นเองครับซึ่งตอนนั้นคีสเองก็ได้เจอกับฝั่งของพวกฟอร์โกเร่นะครับฝั่งฟอร์โกเร่ก็จะมีฟอร์โกเร่คุณซันบีบาซ่าเอลี่แล้วก็เอลนั่นเองนะครับผมซึ่งปีศาจสายต่อสู้ที่ได้สู้จริงจังเนี่ยก็จะเป็นคาร์ดิโอแล้วก็ม้าเหล็กที่เพิ่งจัดการแฟงโก้กับเจดูนไปก่อนหน้านี้แล้วพอมาเจอกับคีสปุ๊บพลังใจก็แทบไม่เหลือแล้วบวกกับว่าฟอร์โกเร่กับเคนโจเม่ที่เคยเจอกับคีสมาก่อนหน้านี้แม่งเล่นกูปางตายเลยนะเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถต่อสู้ได้ตอนนี้จะทำยังไงดีล่ะก็ confirm กับคุณซันบีมกับซาซ่าแล้วพลังใจไม่เหลือจริงๆใช่อะ ซึ่งพลังใจไม่เหลือจริงๆนะครับก็เลยต้องต่อสู้ออกแนวถ่วงเวลาเนาะซึ่งฟอร์กเร่เองก็พยายามถ่วงเวลานั่นแหละนะแบบว่าอยากฟังเพลงของนายสักครั้งหนึ่งอ่ะแล้วทีนี้ก็คีสแม่งก็บ้าจี้ซะด้วยนะครับเล่นคอนเสิร์ตไปเล่นคอนเสิร์ตมาแล้วพวกฟอร์กเร่ก็กะว่าจะแอบหนีไปเลยปรากฏว่าหนีไม่ได้ครับผมพอหนีไม่ได้ปุ๊บก็ต้องต่อสู้กันใช่ไหมนี่แคนโจเม่ก็เลยจะอาสาเป็นตัวล่อก่อนเนาะส่วนอาร์สกับเอลลี่ต้องเก็บพลังเอาไว้ก่อนโดยการที่ว่าเฮ้ยห้องข้างหน้าเราไม่รู้ไงว่าจะเจออะไรเพราะฉะนั้นแล้วก็ปลอดภัยไว้ก่อนพวกเราต้องต่อสู้เพื่อถ่วงเวลาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้อาร์สกับเอลี่เนี่ยไปถึงห้องควบคุมให้ได้ซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่ต้องรอได้ไหมพยายามแบบว่าบ่ายเบี่ยงให้เอลี่กับอาร์สเนี่ยเขาอยากไปห้องน้ำเดี๋ยวขอเขาไปห้องน้ำก่อนหน้าแล้วนายมาสู้กับฉันก่อนนะครับฟอร์โกเร่กับเคนโจเม่ก็เป็นตัวล่อไว้ก่อนแล้วทีนี้เป็นตัวล่อได้ไม่นานเลยครับผมมอร์มอนก็ขออาสาเข้าไปร่วมด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะอยู่โลกนี้ไปทำไมแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาคือหนีมาตลอดแล้วถ้าเกิดว่าฉันจะเป็นประโยชน์ให้กับใครสักคนหนึ่งได้แล้วก็ต่อให้ฉันโดนเจ้านั่นเผาหนังสือก็ยินดีนะและทีนี้พอพูดอย่างนี้ปุ๊บแคนโจเม่บอกว่าไม่ได้นะมอร์มอนนายจะเป็นตัวล่อให้พวกเขาเผาหนังสือนายฟรีๆไม่ได้ พวกเราต้องต่อสู้กันด้วยใจที่มุ่งมั่นแล้วก็พวกเรายังมีสิทธิ์เป็นราชาได้อยู่นะสองคนนี้ก็จะมีการเล่าความฝันการตั้งใจจะเป็นราชานะครับซึ่งตอนนี้เหมือนเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ของสองคนแล้วนะครับผมบอกเล่าความฝันกันแล้วคีสเองแม่งเหมือนเป็นคนนอกไปแล้วอย่างนี้นะแล้วทีนี้การต่อสู้ก็ต้องเดินต่อไปโดยมอร์มอนกับแคนโจเม่ก็ประสานการต่อสู้ได้ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการกับคีสได้ขนาดนั้นไม่ว่าจะเป็นการใช้โอราโนโรจิโอทำให้เคลื่อนที่ช้าแล้ว และคีสเองมันก็สามารถกลับมาอยู่ในโหมดของการเคลื่อนที่ตามปกติแล้วก็โจมตีใส่ทั้งมอร์มอนแล้วก็แคนโจเม่แบบยับแม่ยับไปเรื่อยๆซึ่งระหว่างที่ต่อสู้ไปนะครับผมคุณซันบีมกับซาซ่าก็พอแล้วพลังใจพอฟื้นขึ้นมาได้แล้วแต่ยังใช้มนต์ใหญ่ไม่ได้นะก็ต้องใช้แค่โกชูรุกกับโกกีรุกในการที่จะให้เป็นร่าง2ก่อนนะครับม้าเหล็กกับคาริโอก็พุ่งเข้าไฟแล้วทีนี้คีสมันก็ไม่ไหวแล้วมันโมโหมันอยากใช้มนต์ระดับดิโอกาปิดฉากแม่งซะเลยขณะกำลังจะไล่มนต์ดิโอกานะครับก็มีบารี่โผล่เข้ามาซะก่อนครับพอบารี่โผล่มาซะก่อนปุ๊บตรงเนี้ยพอมีมูลแล้วว่าไอ้คีสเนี่ยมันบอกว่าบารี่เป็นคู่ปรับใช่ไหมบารี่ก็จำได้ว่ามึงคือคีสใช่ไหมเนี่ยแล้วมึงทำอะไรที่นี่วะซึ่งบารี่เขาจะเผยว่าเขาต้องการมาที่นี่เพื่อต่อสู้กับกัชเพราะว่าได้กลิ่นอายของกัชมาจากที่สถานที่แห่งนี้ซึ่งดั้งเดิมที่คีสไม่อยู่ในสายตานะครับมันก็ต้องการให้อยู่ในสายตาไงก็เลยมีการท้าไฟกับบารี่ณจุดนั้นครับผมแล้วกลายเป็นว่าพวกฟอร์กอเร่เอลคุณซันบีมแล้วก็ซาวซ่าสามารถรอดจากสถานการณ์ตรงนั้นมาได้เฉยเลยครับผมเอลก็บอกว่าการต่อสู้จบลงแบบนี้จะดีเหรอคะอ่ะไม่เป็นไรก็ในเมื่อมีบารี่เป็นตัวล่อที่ดีที่สุดตอนนี้แล้วก็พวกเราหนีกันก่อนดีกว่านะครับก็รีบตามอาร์สกับเอลี่ไปซึ่งบารี่กับคีสตอนนั้นนะครับก็จะได้มีการรำลึกความหลังกันนิดนึงว่าที่จริงบารี่เคยแพ้คีสมาด้วยนะเอาซะแบบกุสตาฟงงเลยว่าเฮ้ยบารี่เคยแพ้ปีศาจตัวอื่นแบบนี้ด้วยเหรอซึ่งแพ้ที่ว่านี่คือแข่งกินอีโมเตนกันครับผมมีมันชุบแป้งทอดวางเป็นภูเขาเลากาอย่างนี้แล้วก็แข่งกินกันจนคีสสามารถเอาชนะไปได้ซึ่งบารี่ก็บอกว่าอันนั้นนับว่าแพ้ด้วยเหรอเพราะว่าไม่ได้ต่อสู้กันไงแล้วทีนี้ก็เลยต้องมีการเปิดศึกต่อสู้กันณจุดๆนี้ครับผมซึ่งแม้จะมีการใช้มนต์ปะทะกันเล็กๆน้อยๆนะครับบารี่เองก็รีบใช้กีกาโนกินิสในการปิดฉากไปก่อนแล้วก็ไม่ได้ตัดสินอะไรไม่ได้เผาหนังสืออะไรคีสนะซึ่งตรงนี้นับว่าคีสพ่ายแพ้ไปได้และก็ทิ้งคำพูดทิ้งท้ายเหมือนกับที่ผมบอกไว้ตอนต้นว่าบารี่เนี่ยที่จริงแล้วเขาไม่ได้อยากนับคีสว่าเป็นคู่แข่งนะเป็นเพราะว่าตอนท้ายนี่แหละที่บารี่เขาบอกว่าอย่ามาสะเอะเรียกฉันว่าเป็นคู่แข่งอีกแล้วกันนะเฟ้ยบารี่ก็จะจากฉากไปนะตรงนั้นครับผมส่วนคีสเองก็นอนแน่นิ่งไปตรงนั้นนะแล้วทีนี้ในศึกฟาอูโดของอนิเมะที่จบไปคีสถือว่าเป็นปีศาจตัวหนึ่งที่รอดมาได้เนาะทีนี้ก็ต้องกลับมาที่เรื่องของมังงะนี่แหละบอกได้เลยว่าทั้งบารี่แล้วก็คีสไม่รอดทั้งคู่ครับผมคือหลังจากที่ปลดผนึกฟาอูโดได้แล้วลีโอก็โดนเซออนชิงพลังไปใช่ไหมครับหลังจากนั้นเซออนที่ขึ้นเป็นนายใหม่ของฟาอูโดเนี่ยเขาก็จะมีการผูกพันธสัญญาโกดิลฟากับปีศาจตัวอื่นที่ยอมสวามิภักดิ์เนาะซึ่งคีสเป็นหนึ่งในนั้นครับผมแล้วก็ได้มีการเฝ้าระวังว่าจะมีใครบุกเข้ามาที่ไหนที่ไหนอะไรเงี้ยก็ให้กำจัดศัตรูไปซึ่งตอนนั้นก็จะมีพวกบารี่แล้วก็พวกกัชนี่แหละที่ได้มาเจอกับคีสตอนนั้นแล้วทีนี้การต่อสู้ครั้งนั้นนะครับบารี่ก็กลายเป็นตัวหลักที่เข้าปะทะกับคีสซึ่งต้องบอกเลยว่าการต่อสู้ของคีสกับบารี่ในมังงะดุเดือดกว่าเป็นไหนๆนะครับไม่ต้องมีการรำเลิกการแข่งกินไออีโมเตนอะไรพวกนี้ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยแม้ว่าจะลำบากขนาดไหนบารี่เองตอนนั้นเขาก็เติบโตมาระยะหนึ่งแล้วนะครับที่ว่าเขาไปต่อสู้กับปีศาจที่แข็งแกร่งมาก่อนหน้านี้แล้วพอเขาเติบโตมาถึงจุดนี้ปุ๊บเขาก็สามารถที่จะเอาชนะคีสณจุดๆนั้นไปได้ซึ่งมนต์ใหญ่สุดที่ปะทะกันช่วงท้ายนะครับมันสามารถเผาหนังสือของคีสได้ แต่อยู่ๆคีสเนี่ยเหมือนกับว่าสติสัมปชัญญะลอยไปแล้วก็มีการขัดกันว่าตอนนี้พันธสัญญาที่มันผูกมัดฉันไว้พลังของฟาอูโดมันทำให้คีสเนี่ยมันก็กึ่งๆว่าไปทำให้คีสเนี่ยกดสวิตช์อันนึงที่ทำให้เกิดน้ำตกพลังงานออกมาครับผมซึ่งน้ำตกพลังงานตรงนั้นที่หลั่งไหลมามันเสี่ยงว่าจะทำให้ทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นตายกันหมดเลยนะซึ่งตรงนั้นก็เลยกลายเป็นกัชที่ปกป้องทุกคนไปก่อนแล้วทีนี้เนี่ยอยู่ๆบารี่เองก็มาขอรับพลังนั้นแทนกัชแล้วก็บอกให้กัชรีบไสหัวไปซะซึ่งพอคีสมันทำระยำตรงนี้ทิ้งไว้ท้ายสุดแล้วมันก็ได้สติกลับมานะแล้วมันก็สำนึกได้ว่าไม่น่าทำแบบนี้เลยที่จริงก็อยากจะตัดสินกันอย่างตรงไปตรงมามากกว่านี้นะแล้วก็กลับโลกปีศาจไปแล้วทีนี้ก็ทิ้งให้บารี่อยู่กับสิ่งที่คีสได้ทำทิ้งท้ายไว้ตรงนี้แหละครับแล้วกุสตาฟก็จะไปขอให้ม้าเหล็กเผาหนังสือให้เนาะทำให้บารี่ก็กลับโลกปีศาจไปณจุดนี้ครับผมซึ่งบทตรงนี้นะครับพอชี้ชัดได้ว่าเฮ้ยมึงเป็นคู่แข่งกันจริงว่ะมีบทการต่อสู้ที่ก็ดุเดือดแล้วก็เรียกได้ว่าเหตุการณ์ที่พ่วงๆมากันตรงนี้ทำให้ทั้งสองคนก็ต้องกลับโลกปีศาจไปใน timing ใกล้ๆกันนะเนาะแต่ใดๆก็ตามแล้วนะครับการต่อสู้ในท้ายที่สุดเนี่ยที่บารี่เขาก็ลำบากมันเป็นเพราะว่าตัวของคีสเขาได้รับ buff พลังของฟาอูโดมาถ้าเอาส่วนตัวผมจริงๆเนี่ยผมยังยกให้ว่าบารี่ยังดูมีความเก่งกว่าคีสนั่นแหละครับแล้วท่านผู้ชมนะครับผมคิดเห็นในส่วนอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้หมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของคีสแล้วก็เบรุนนะครับซึ่งเบรุนเองก็จะอยู่เคียงข้างร่วมสู้กับคีสกันเป็นหลักเนาะแต่ว่าบทบาทโดยองค์รวมเนี่ยคีสก็จะเป็นตัวชูในการที่จะต่อสู้นู่นต่อสู้นี่ทั้งใน part ของมังงะและก็อนิเมะนั่นเองครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรชอบเรื่องราวตรงไหนของคีสเรื่องราวมนเรื่องราวในมังงะในอนิเมะอย่างนี้นะครับมีอะไรอยากพูดคุยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้โอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ